อ่ะเข้ามาเบรค 2คุณถนอมมีอะไรต่อ
เรา เราพักไปกี่นาทีเมื่อกี้
ห้านาทีได้ไหม
ระหว่างที่พักห้านาทีเนี่ยคุณกับผมทำอะไรกัน
ผมก็ดู <laughs> ดูภาพ
ดูดูแท็บเล็ต
แท็บเล็ต iPad
iPad Facebook Twitter
อ่า iPad ส่วนใหญ่ว่าจะดูว่ามันมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ห้านาทีเนี่ยที่พักเนี่ยเราไม่ได้คุยกันเลยนะ
ไม่ได้คุยกัน
แล้วก็พอเราเข้ารายการปั๊บคุณเทพไทยก็อ่ะมีอะไรบ้างอะไรต่อ
ก็อะไรต่อก็ตามคุณนะคุณจะว่าไงผมก็ลูกคู่คุณด้วยกัน
อ่าที่พูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม
คุณเป็นแม่เพลงเพราะอะไรครับ
นะซูมแกเขียนไว้
นาซูมอ่ะ
อ่าเนี่ย
ฮะ ไทยรัฐใช่ไหม
ปรับตัวสู่สังคมก้มหน้า
อ๋อ
อย่าหูเบาบวกสมองเบา
ครับ
จริงนะสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณเทพไทย
อืม
กลับบ้านนี่ เจอหน้าปั๊บเงยหน้าดูเสร็จปั๊บก็ก้มต่อเลยใช่ไหม
ครับก็เรียกว่าสังคมก้มหน้าไอ้กลับบ้านไม่เป็นไรคุณถนอม
ฮะ
ไอ้ประเภทนัดเพื่อนเนี่ยในรุ่นเนี่ยไปกินข้าวกันบอกเอ้ยกูคิดถึงมึงมากเลย
นานๆเจอทีเนี่ย
เออนานๆเจอทีไปกินข้าวกันหน่อยได้ไหม
ฮะ
บอกไปร้านอะไรเอาเลือกเอาเอาโอเคไปอาจจะไปแหลมเจริญแถวรามอินทราก็แล้วกันเอา
ครับ อ่า
อาหารอร่อย
ครับ
เออ ปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลาอร่อยพอเจอปั๊บ
พอเจอกันปั๊บ อ่า
พอไปนั่งปั๊บก็ทักทายเออมานานยังอ่ามานานนพอปั๊บระหว่างเอาสั่งกับข้าวเอาสั่งเอา
อืม ใช่ ในวันนั้นนั่งรอ
เออโอเคปลาหมึกแดดเดียวปลากระพงทอดน้ำปลาเอากุ้ง
อ่า ฮะ
กระเทียมเสร็จปั๊บปั๊บ
ฮะ
เอาทันทีเลยฮะกด <laughs> นั่งเงี้ย
นั่ง ห้าคนก็ห้าเครื่อง
ห้าคนห้าเครื่องแล้วก็ก้มอยู่เงี้ย
อ่าอ่าพอนี้อาหารมา
อ่านมาก็เอาก็กิน
ซอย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 
โรยๆ บางคนไม่ปล่อยอีกอะคุณถนอม
อ๋อจะไม่กิน
ระหว่างกินเนี่ยก็ระหว่างกินก็ดูงี้กินไปพลางดูไปพลางอย่างนี้เลย
<laughs> เออ
เหรอ
เออ
ผมเนี่ยไอ้ไอ้อย่างนี้เนี่ย เรียกเขาเรียกสังคมก้มหน้า
ไอพอกินเสร็จปั๊บคิดว่าเฮ้ยมันคงคงคงได้มาคุยกันบ้างนะไม่เจอกันนานนะ
อ่ะ นะ
มากดต่อ
ครับ แล้วก็แต่ว่าไอ้ที่สังคมไม่ก้มหน้าเนี่ยนะไอ้ที่ว่าทานข้าวเป็นประจำเนี่ยอาจารย์มารุตบุญนาค
ฮะ ยังไงฮะ
อาจารย์มารุตบุญนาคตอนนี้อายุเก้าสิบปี
ครับ
แล้วก็แต่งงานมาประมาณหกสิบปีแล้วท่านก็จะ ไปทานข้าวกับภรรยาท่านเนี่ย
ครับ
บ่อยบ่อยมากคือคือคือเขาเรียกว่าเป็น Family Man
เป็นคู่ทุกข์คู่ยากเลยอยู่กันมานะอ่า
คู่ทุกข์คู่ยากเลยอายุขนาดนั้นนะก็จูงมือกันก็ไปทานข้าวกัน
ครับ สองคนตายาย
สองคนตายายก็ไปทานทุก บ่อยมากอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ไปตามที่โรงแรม
ครับ
แล้วก็ทานกันสองคนนั่งก็ภรรยานั่งตรงโน้นนะท่านก็นั่งตรงนี้
ครับ
แล้วก็ระหว่างทานก็ท่านก็ใครสั่งมาก็ทานแล้วก็ไม่ได้พูดจาอะไรเลย
ครับ
คราวนี้ก็บอยก็สงสัย ว่าท่านครับท่านมากินข้าวกับภรรยาเนี่ยท่านไม่พูดอะไรกับภรรยาเลยเหรอครับ
ไม่ไม่คุยกันเลยอ่า ถ้าภาษาบ้านผมไม่ใส่ปากกันบ้างเหรอ
เออไม่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะแกบอกบอยว่าไงวะ
<laughs> อ่า
แกว่าพูดมาหกสิบกว่าปีแล้วจะพูดอะไรอีก <laughs> คือแต่งงานมาหกสิบกว่าปีก็พูดกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เออ
จนถึงวันนี้เนี่ยอายุเก้าสิบกว่าแล้วแกบอก
<laughs> จะจะพูดอะไรอีก
จะพูดอะไรกันอีกหมดแล้วเรื่องที่จะพูดหมดแล้วแกบอก
หมดเรื่องพูดเลย
เราเรื่องพูดแกขำนะแกอารมณ์ขันมากนะท่านท่านมารุณมานาคไง
เออ ฮะ
เออท่านอารมณ์ขันมากเลย พอเจอผมปั๊บเนี่ยแกถามผมเลยนะ
ว่า
ว่าผมเป็นสสที่ไหน
อ่า
ผมก็เป็นสสอ่าที่ทุ่งสงทุ่งใหญ่
ครับ
พอบอกกันปั๊บเนี่ยแกเอานิทานขึ้นมาเลย
มีเรื่องขึ้นเลย
ขึ้นมาเลยแกบอกสมัยเมื่อก่อนทุ่งสงเป็นจนตามทุ่งสง
อืม
เวลาไปทุ่งสงลำบากมากจะไปไหนมาไหนเนี่ยนอนวันขวัญคืนก็ที่ทุ่งสง
ฮะ
แกบอกมีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งเนี่ยตกรถไฟที่ทุ่งสง
ฮะ
แล้วก็กลับแล้วก็ไปนอนโรงแรมเหมือนโรงแรมจิ้งหรีดอะแล้วก็นอนด้วยกัน
อืม ฮะ
แต่พอนอนด้วยกันก็
ไอตอนตกรถนี่มาด้วยกันป่ะ
ก็อยู่ในเรื่องเดียวกันแหละแต่ว่าก็มาตกรถก็
เออ ตกรถด้วยกัน
ตกรถด้วยกันก็มัน
ก็เลยจะมาอยู่ด้วยกัน
ด้วยกันก็เลยมานอน
คือ อ่า
พอนอนปั๊บก็ระหว่างผู้หญิงผู้ชายนอนห้องเดียวกันเนี่ยก็ลำบากหน่อย
ฮะ
ก็ตั้งกติกาเพราะฉะนั้นเอาหมอนข้างที่เขาให้เอาหมอนมาวางไว้ตรงกลาง
ฮะ
ว่าอย่าใครอย่าล้ำเส้นนะผู้หญิงก็อย่าล้ำเส้นมาผู้ชายผู้ชายก็อย่าล้ำเส้นมาผู้หญิงนะ
เออ ไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
ไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะว่าต่างคนต่างนอนเอาหมอนกันกลาง
อ่า อ่า ครับ
แต่พอดึกปั๊บเนี่ยก็อากาศมันเย็นนะ ผู้หญิงก็เอาผ้ามาห่มให้ผู้ชายห่มให้ผู้ชายดูแลผู้ชายยุงยังก็ไล่ยุงให้ผู้ชาย
ครับ อ่า
ผู้ชายก็นอนตัวแข็งทื่อแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้วพอเช้าขึ้นมาผู้ชายก็บอกว่า แหมเมื่อคืนเนี่ยน้องดูแลปรนนิบัติพี่ดีมากเลย พี่เนี่ยจะตอบแทนบุญคุณน้อง
ฮะ
ไม่ทราบว่าบ้านน้องอยู่ที่ไหน
อยู่นะอ่า
ผู้หญิงก็บอกโอ้อยู่ไกลมากพี่พี่ไปไม่ถึงหรอก
ฮะ
พออยู่ตรงไหนพี่ไปถึงข้ามน้ำข้ามทะเลพี่ก็ไปถึงอยู่ตรงไหนพออยู่หลังเขาโน้นพี่ไปไม่ถึงหรอกพอพี่ไปถึง
ครับ
ผู้หญิงบอกพี่จะไปถึงได้ยังไงขนาดหมอนใบพี่ยังข้ามมาไม่ได้เลย เมื่อคืนเนี่ยหมอนใบพี่ยังข้ามมาไม่ได้เลยแล้วพี่จะข้ามภูเขาไปหาหนูได้ยังไง นี่ท่านมารุตเล่าให้ผมฟังไงเออนิทานแกเก่งมากอะ
เออ อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีไงแกมีมุมของแก
โอ้โห ข้ามหมอนข้างยังไม่ได้เลยที่จะข้ามเขา
เออแล้วจะข้ามภูเขาไปหาหนูได้ยังไงเมื่อคืนข้ามบ่อนข้างลูกนี่ยังข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้แม่อุตส่าห์มาห่มผ้าห่มอะไรแล้วเนี่ย
เอ อแต่เป็นอาจารย์มารุตนี่เป็นคนมีมุกนะ
ครับมีมุกมาก
มีลุกมีเรื่องเล่ามีเรื่องขำตลอดมีนะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี
ครับ ครับ อ่า ครับฟันคุณถนอมเอาเรื่องสังคมหูเบา
อ้าวที สังคมก้มหน้า
สังคมก้มหน้าของคุณซูมใช่ไหม
ใช่ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย Facebook Twitter อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเวลาใครส่งมาก็ส่งต่อใช่ไหม
อ่า ครับ อืม ครับอืม
ก็เห็นชอบก็ส่งต่อ
อืม
จะไปหมิ่นประมาทใครบ้างอะไรบ้างทำให้ใครเสียหายบ้างได้ประโยชน์บ้างก็ไม่รู้แหละ
อ่าผิดผิดถูกถูกก็ส่งละ
นะ ผิดผิดถูกถูกนะครับท่านประยุทธ์ก็พูดเรื่องนี้ทีนี้คุณซูมก็หยิบยกเรื่องนี้มามาพูดมาคุยนะครับ
อืมส่งไว้ก่อน นะ ครับ
ตั้งแต่การเทียบสถิติว่าในประเทศไทยเราคนไทยเราใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนเท่าไหร่
ครับ
นะครับมีแท็บเล็ตกี่เครื่องมีอะไรทั้งเนี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าไอ้สังคมแบบเนี้ยมันก็ทำให้มีจุดอ่อนเหมือนกันก็คือว่าคนที่ไม่ได้สนใจใครกันเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แกก็เลยตั้งข้อสังเกตบอกว่านอกจากคนไทยจะต้องเลิกเป็นคนหูเบาคือฟังแล้วเชื่อง่ายๆแล้วยังจะต้องเลิกเป็นคนตาเบาด้วยนะ
อืม
นะเมื่อมองภาพเห็นภาพแล้วเชื่อทันทีอีกด้วย เหนืออื่นใดอาจจะต้องเลิกเป็นคนสมองเบาคือไม่คิดอะไรเลยอย่างแต่ก่อนให้มาเป็นคนสมองหนักใช้สมองครุ่นคิดให้มากๆในยุคสังคมก้มหน้าที่สื่อออนไลน์กำลังเข้ามาครอบงำโลกทั้งใบ
ครับ <coughs>
โดยสิ้นเชิงแล้วในทศวรรษนี้และน่าจะอีกหลายทศวรรษจากนี้ไป
คือทำยังไงก็ให้มีสติคนสมัยนี้ต้องมีสติ
หนักแน่น
เอออย่าไปเชื่อข่าวลอยข่าวโคมข่าวลือให้มาก
พอเห็นเสร็จปั๊บบอกโอ้ยนี่ใช่แน่ๆเลย
แล้วก็รีทวิตไปเต็มเลยหรือว่าส่งไลน์แชร์กันเต็มที่เลยทันทีไม่ได้
ทันที ทันทีเลย กว่าจะรู้ว่าโอ้ยผิดแล้วนี่มันเพื่อนเสียหายแล้วนะ
ครับบ้านผมเวลาหูเบาลงแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวนะ
ทำไงฮะ
เจาะรูหูเยอะๆแล้วก็ถ่วงใส่ต้มหูเข้าไปเออหูแก้หูเบาได้
เออ สมัยก่อนเด็กๆใช้อะไรทำรู้ไหมทวงอะ
อะไรฮะ
ฝาลูกเนียงอะ
ออกขวาลูกเนียงหนีบเข้าไปคุณหนีบเนี่ยคุณหนักขวาลูกเนียงก็หนีบเข้าไปที่หูอันนั้นพวกผู้ชายทำไปเลย
อันนี้ <laughs> แกล้งเพื่อน
แกล้งเพื่อน
เอ
เออเอาขวาลูกเนียงหักแล้วก็หนีบที่หูเออ
อ จีบที่หูเออ
เออแต่ว่าถ้าผู้หญิงด้วยทั่วไปก็เจาะหูเจาะหู
เจ้าหู
นะ
เอ๊ะทันตอนเด็กๆใส่ผู้หญิงใส่ตะปิ้งไหม ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันผมคนสมัยใหม่แต่พอเรียนรู้ได้ว่ามีตะปิ้ง
อ่ามีตะปิ้ง
ฮะ
น้องสาวผมเด็กๆเนี่ยใส่ตะปิ้งนะแต่ผู้ชายก็ไม่ใส่ตะปิ้งนะ
ฮะ เข้าใจอะไรครับ
ไม่ใส่ผู้ชายไม่ใส่เลย
ผู้ชายเอาแก้ผ้าเดินโทงๆเนี่ย
แก้ผ้าเดินเลยตรงๆเลยแต่ผู้หญิงต้องใส่ตะปิ้ง
เออ
นะ
อายุสิบห้าสิบสี่สิบห้ายังกระโดดน้ำอยู่เลยแก้ผ้ากระโดดน้ำอยู่เลยสมัยก่อนสมัยคุณถนอมเด็กๆนะ
ใช่ อืม ฮะ
สมัยผมเด็กๆไม่มีแล้ว
เหรอ <laughs> ใครเคยก่อน <laughs> มีคนถามมีคนถามว่าระหว่างคุณเทพไทยกับคุณถนอมใครแก่กว่า
<laughs> คือผมเกิดหลังคุณถนอมแต่ว่าบังเอิญว่าผมเนี่ยเรียนรู้เรื่องสมัยโบราณเนี่ยเยอะผมเป็นคนมีประวัติศาสตร์นะคุณถนอม
เออ <laughs> ประวัติศาสตร์
เออมีประวัติศาสตร์
ศาสตร์อะไรศาสตร์จูดศาสตร์คล้าศาสตร์อะไร
<laughs> ศาสตร์ผมเรียนรู้หมด
เออ
เออเรื่องโน้นเรื่องนี้อ่ะได้หมดแหละ
เรียนรู้กันได้
อ่าครับ
ไม่ไม่ว่าคนเกิดก่อนเกิดหลังไม่ใช่คนเกิดก่อนจะรู้ก่อนไม่ใช่นะ
อ่ะ ไม่ใช่ครับ
เอออยู่ที่การเรียนรู้
อ่ะ
พูดถึงผู้หญิงเนี่ยนะ
ครับ
หมายเหตุประเทศไทยของลมเปลี่ยนทิศวันนี้ก็เขียนก็น่าคิดเหมือนกันนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับแกขึ้นจั่วหัวไว้ว่า
ครับ
Womenomics พลังเศรษฐกิจผู้หญิง
ฮะ
แกก็ไปหยิบยกว่าเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาคุณชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้ปรับคณะรัฐมนตรีครั้งแรกเพื่อแต่งตั้งรัฐมนตรีหญิงห้าคนเข้าร่วมคณะรัฐมนตรีตามนโยบายใหม่
ครับ
Womenomics ที่ต้องการให้ผู้หญิงญี่ปุ่นเข้าไปมีส่วนแบ่งในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงในแวดวงธุรกิจการเมือง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาตั้งเป้าตั้งเป้าเลยว่าต้องมี
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงในแวดวงธุรกิจการเมือง
อืม
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หรือหกปีข้างหน้าเพื่อลดช่องว่างในตลาดแรงงาน
ครับ ฮะ
ทีนี้เขาก็มีการปรับแล้วก็แต่งตั้งรัฐมนตรีหญิงเข้าไปทั้งหมด ห้า คนในรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ของซินโจอาเบะเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ของรัฐมนตรีทั้งหมดเฮ้ยเขามี สิบแปด คนเองอะญี่ปุ่น
มีน้อย
ของเรานายกด้วยรวมกันแล้วสามสิบหก
สามสิบห้าสามสิบหก
เออ
คือที่อื่นมันมีน้อยถ้าพูดถึงสสเหมือนกันที่อื่นนะญี่ปุ่นเนี่ย
ผู้แทนก็น้อย
น้อยผู้แทนสักสองร้อยกว่าคนเอง
ครับทั้งที่
ประชากรก็เยอะกว่าเราอีก
ญี่ปุ่นนี่มีประชากรตั้งสองร้อยกว่าล้านน่ะ
นะ ผู้แทนก็
มีรัฐมนตรีแค่สิบ สิบแปดคน
สิบแปดคนสสก็ประมาณร้อยสองร้อยคนอ่ะไม่เยอะละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีญี่ปุ่นมีประชากรหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านคน
ร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน
แต่มากกว่าเราสองเท่าอ่ะแต่เรามีทั้งทั้งรัฐมนทั้งรัฐมนตรีทั้งสสมากกว่าเขาสองเท่า
อ่า สองเท่า
อ่า
เราสสเนี่ยโอ้โหห้าร้อย
ห้าร้อย
สภาห้าร้อยเลย
รวมสวเข้าไปอีก
โอ้โหเต็มสภาตอนนี้ต้องทำสภาใหม่เพราะล้น
ไม่มีที่นั่ง
<laughs> ไม่มีที่นั่ง
ประชุมร่วมรัฐสภาไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันบอกว่าที่มันฝากบัตรไอ้กดแทนเนี่ยอย่าไปโทษมันนะเพราะไม่มีที่นั่งมันต้องฝากเพื่อน
เออ มันไม่ <laughs> ทำไมไม่ไปให้การต่อศาลอย่างนี้อาจจะอาจจะหลุดก็ได้
เออ ผมว่าต่อไปถ้าเยอะๆอย่างนี้ไม่มีที่นั่งก็อยู่ที่บ้านนะไม่กดกันที่บ้านเลย
จริงๆมันก็มีเหตุผลนะ
อ่า
บางเอาทำไมคนฝากคนเทพไทยกดบัตรมันไม่มีที่นั่งเลยรู้เสียงมันก็มีช่องเดียวมันต้องฝากเขากดนั่นแหละเออ
อ่าฝากเขากดผมให้ข้อมูลไปแล้วว่ากดหมายเลขหนึ่งเขาก็ต้องกดตามผมอยู่แล้ว
เออ
เออเนี่ยเพราะกดบัตรแทนไง คือผมเนี่ยผมไม่อยากให้สสเยอะผมพูดจริงๆนะ
ฮะ
รำคาญเยอะที่มันเยอะห้าร้อยผมจำไม่ได้หมดนะ
อืม
บางคนพบกันในที่ที่สนามบินยกมือไหว้ท่านสสผมสสจังหวัดเนี่ยฮะ
จำไม่ได้
อะไรผมอยู่สองสามปีผมยังไม่เห็นหน้าคุณเลยคุณอยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้
จริงอ่ะ สมัยผมจำได้ว่าสมัยผู้แทนราษฎรมีสามร้อยเก้าสิบสามคนตัวเลขนี้ผมจำแม่นนะ
อ่ะอ่าสามเก้าสาม
แล้ว สามเก้าสามเราเป็นนักข่าวไม่ต้องดูหน้าเลยนะครับ
ครับ
ฟังเสียงวิทยุฟังเสียงได้ยินเรารู้แล้วว่าใคร
ใครพูดใช่
และบอกได้ทุกคนเลยนะบอกชื่อบอกสกุลได้ปัจจุบันนี้เห็นหน้าออกทีวีเอ๊ะใคร
อ่ะ ได้ มันมาจากไหน
ฮะ
เออเพราะบางคนที่ไอ้พวกสสเก่าที่ถูกตัดสิทธิ์ไปเนี่ยมันก็เอานอมินีมา
เมียมั่ง
มาเมียมาคนขับรถมั่งเอาคนหิ้วกระเป๋ามามั่ง
ลูกมั่งคนขับรถ เออ
เออบางคนคุณดูดิลาออกจากสสไปเป็นนายกอบตเงี้ย
เออ
คือมันคือมันผิดฝาผิดฝั่งหมดตั้งแต่จำนวนสสห้าร้อยก็โจรห้าร้อยคุณก็เห็นไหมมันโจรห้าร้อยไอ้สสห้าร้อยมันจะดีกว่าโจรห้าร้อยตรงไหนอ่ะ
ครับ มันจะดีกว่าได้ยังไงนะเออ
เออ ลดก็ไม่มีปัญหานะสำหรับผมเนี่ย
ฮะ
ลดไปอยากจะลด
ญี่ญี่ปุ่นปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยตั้งผู้หญิงเข้ามาห้าคนไม่ใช่ไปตั้งเป็นไม้ประดับนะ
ครับ
นี่ตั้งให้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมอ่ะ
ยุติธรรมเลยใช่ไหมสำคัญ
ตั้งเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจการค้านะ
ครับ
ก็ถือว่ามีเขาคือก็เอาจริงนะเขาก็บอกผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทสำคัญญี่ปุ่นเนี่ยมีประชากรหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านคนเป็นผู้หญิงหกสิบห้าล้าน
ครับ
นะครับหรือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชายหกสิบเอ็ดล้านหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีผู้สูงอายุหกสิบห้าล้าน นะครับ
อ่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
รัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาเรื่องคนเนี่ยคนงานคนเขาน้อยไงอายุมากผู้สูงอายุมากขึ้นเขาให้ตัวเลขต่อไปนะครับบอกว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมหาอำนาจเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกก็มีตัวเลขเคยวิจัยว่าความมั่งคั่งในภาคเอกชนกว่า
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอยู่ในกำมือใครรู้ไหม
ทำไมผู้หญิง
ผู้หญิง
ครับ
นะ ผู้หญิงเป็นผู้ที่มีรายได้และกำลังซื้อกว่า เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือสองร้อยยี่สิบสี่
ฮะ
ล้านล้าน
ครับ
รถยนต์ขายดีที่ขายดีในสหรัฐอเมริกากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการตัดสินใจของ
ผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
คือคือผู้หญิงอย่าว่าแต่อเมริกาในเมืองไทยก็นะเศรษฐกิจในบ้านก็อยู่ในมือผู้หญิง ผมเห็นแล้ว พอเข้าบ้านปั๊บเงินเดือนออกปั๊บเมียตะครุบกระเป๋าตังค์ก่อนเลย เศรษฐกิจอยู่ในมือของผู้หญิงทั้งสิ้น
การจะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรอำนาจในการตัดสินใจซื้ออยู่ในมือ
เดี๋ยวผู้หญิงเออไอประเภทที่ว่าโรคที่ร้ายลูกีเมียลูกีเมียที่มันร้ายแล้วนะ
ผู้หญิง ฮะ
สู้โรค เกลียมัวไม่ได้ฮะ
<laughs> เกลียมกลัวเมีย
เออเกลียมัวเนี่ยโอ้โหโรคโรคเกลียมัวเนี่ยหนักเลยแหละ
เออ
อืม
นี่เขาก็เลยบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการบริโภคในการซื้อและอำนาจในการตัดสินใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละต้องเอามาเอาผู้หญิงเนี่ยมาเป็นมาเป็นในเชิงนโยบายเขาถึงใช้คำว่า
ครับ
Womenomics นะครับอยากให้พลเอกประยุทธ์อยากทำตรงนี้เรามีผู้หญิงคนนึงอ่ะ
ครับ ก็ผู้หญิงสอง
เออสอง
สองคนแล้วก็เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจได้ไงอ่ะสองคนนี้ก็เกี่ยวเศรษฐกิจ
ฮะ
คนแรกคือคุณกอบการ
กอบการ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวและการกีฬาก็เศรษฐกิจอ่าคนที่สองคุณอภิยตีอะไรเนี่ยก็
กีฬาเศรษฐกิจเหมือนกันนะอ่า คุณอภิรดีตันตราภรณ์
อ่า ตารอนนี่ก็รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
มันก็ว่าหมดแล้วหมุนแล้วเวลาหมดแล้วห้าสิบเหลือสองนาทีไอ้ผมจะพูดถึงเรื่องงานเดือนสิบของผมหน่อยได้ไหม
ฮะ เปิดแล้วนี่
เปิดแล้วเมื่อวานครับ
สิบวันสิบคืน
สิบวันสิบคืนเมื่อวานเปิดแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเนี่ยนะผู้ว่าราชการจังหวัดไปเปิด
คนเก่าหรือคนใหม่อ่ะ
คนคนเก่า
เอาคน
คนใหม่ยังไปไม่ถึง
พี่
ไม่รู้ได้ไปหรือเปล่าคนไปเออเนี่ยเห็นไหม
อ่า เอ้าแล้วทำไมนายกไม่เปิดเองให้ผู้ว่าเปิด
เนี่ย เอาผู้ว่างานจังหวัดระดับจังหวัดต้องให้ผู้ว่าระดับพ่อเมือง
อ๋อ
อ่านี่ก็นายกสองนายกอ่ะนายกมาโนชเสนพงศ์กับนายกชวัฒน์
ฮะ ใน ในจังหวัดนี่ผู้ว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งนะไม่ใช่นายกนะ
เบอร์หนึ่งอยู่อ่า
เลือกมาแท้ๆไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งคนตั้งก็มาแท้ๆไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่ง
อ่า อ่าอันนี้ของอันนี้ของเทศบาลอันนี้งานเทศบาลนายกชวัฒน์ไปเป็นประธานเองอันนี้เขาเรียกว่างานเดือนสิบชุมชนเทศบาล
อืม ครับ
นะนี่ก็เมื่อวานก็เปิดแล้วก็สิบวันสิบคืน
จัดที่ไหนเนี่ย
ทุ่งท่าลาดอันนี้ที่เปิดที่ทุ่งท่าลาดนะ
ที่เดิม ทุ่งท่าลาด
อ่าแต่ว่าที่งานเดือนสิบก็มีตั้งแต่แห่หรับก็ไปศาลาประดูหกแล้วก็ไปที่วัดพระมหาธาตุ
ครับ
นะครับ
พี่น้อง
ก็วันวันที่ยี่สิบสองถ่ายทอดสดผ่านรายการปลุกฟ้าวันใหม่เนี่ย
ฟังผมไปถ่ายผมไปถ่าย
คุณไปถ่ายใช่ไหม
ผมลงไปรายงานบรรยากาศให้
โอ้คุณแหมสนุกนั้นคุณถนอมภาคผมจะไปอยู่กันคุณด้วยได้ไหม
ได้เลย
เออคุณจะได้ขอความเห็นจากผมบ้างในฐานะที่ผมเป็นผู้รู้เรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่น
อ่า
<laughs> เออคุณจะได้ถามผม
ไปตามร้านเปรตนั่นแหละ
อ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไปเป็นประธาน
เอ อ ฮะ วัน
วันที่ยี่สิบสองที่เราที่เป็นถ่ายทอดนะ
อ๋อดีเลยดีเลย
แหมรับแหมรับอะไรครับแหมรับ
แหมรับใช่ไหมอ่านะครับแต่ว่าชิงเปรตจริงๆน้องก็ชิงกันยี่สิบสาม
นะครับ ครับ
อีกวันหนึ่งนะครับเป็นอะไร
อ่า
grand อะไรคุณนะ grand opening
Grand Opening ครับ งานแกรนด์โอเพนนิ่งเพราะฉะนั้นก็ใครจะไปดูเรื่องความเชื่อเรื่องหางหางช้างขาวเนี่ยนะ
เออ ครับ
ก็ไปอ่านเอาเองก็นมาศฉลุยคอลัมน์มาศฉลุยหน้าสิบเอ็ดของมติชน
อ่า
นะพูดเรื่องช้างหางช้างดำช้างขาวอะไรเนี่ย
คมชัดลึกบทบทนำวันนี้ก็บอกแก้เรื่องเด็กอาชีวะตีกันพลเอกประยุทธ์พูดชัดนะเมื่อวานนี้
อืม อืมอืม
โรงเรียนไหนตีกันปิดโรงเรียนนั้น
ปิดปิดไปเลย
ปิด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 เออนะครับเป็นส่วนไปเลยชัดเจนนะครับเรื่องภาษีมรดกเราก็ว่ากันไปแล้ว
อืม ครับ ครับ อ่ะก็
แม่อะไรนะแมงวันหัวเขียววันนี้ก็พูดถึงเรื่องของกรอบเวลาในการทำงานของรัฐมนตรีปิดท้ายเรื่องการ์ตูนสักภาพไหม
ครับ อ่ะอ่ะอ่ะ การ์ตูนเหรอเอาเรื่องการ์ตูนอะไรเดียววะ
อ่ะ เอาสักรูปหนึ่งอ่ะ เอาแม็กเอามาการ์ตูนมาดูหนึ่งภาพ
เอาขึ้นมาหน่อยอ่ะแม็กจะขึ้นอะไรอ่ะเลือกไอ้แม็กขึ้นมาแล้วกันกูจะได้ภาคถูกเลย
แม็กชอบเรื่องอะไร อ่าน้องแม็กนะทีมงานโปรดิวเซอร์
อ่าภาษีมรดกเสีย <laughs> แหมรู้ว่าผมชอบเสียแม็กก็ขึ้นเลยอ่ะเอ๊ะช่างกล้าจะล้วงไข่จระเข้อ่ากำลังว่าประยุทธ์เนี่ยท้าทายไงว่าจะทำได้หรือเปล่าภาษีมรดกอ่ะ
เออ ห้า ครับภาษีที่ดิน
เอ อ ภาษีที่ดินเนี่ย
นายทุนเศรษฐีเจ้าที่ดิน
นายทุนดีอ่า เป็นจระเข้ขวางคลองตรงนั้นแหละตรงเนี้ยอ่าเลยเขียนแซวท่านประยุทธ์เอาทำเลยนายยุทธ
อ่าใช่ใช่ใช่ ผมรู้แล้ว คุณเทพไทยชอบภาษีมรดกเพราะว่าอยากให้ยกให้เร็วๆอืม
ยกได้อยู่แล้วไม่ยายรวยผมไม่มีปัญหาหรอก <laughs> โอเคครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ